รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบห้าเสนอรายการ
ข่าวดี๊ดี
กับพี่คำรณ
ตอนไปชมผู้อยู่เบื้องหลังพาฝุ่นร้ายทะลุออกนอกโลกที่สนามบินหัวหินประจวบคีรีขันธ์นะ <laughs> จะบอกให้
เหล่านี้คือเบื้องหลังที่ทำให้
ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จางหายไป
เหมือนผืนฟ้าเบื้องบนพยาพยมเพราะลมเปลี่ยนผัน
แม้จะเป็นวันหยุดปีใหม่แต่พวกเขา
ไม่ได้หยุด เป็นกองบัญชาการเล็กๆแต่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพเฝ้าจอเรดาร์ดูภาพสีเหลืองของฝุ่นขึ้นมาหนาแน่นเหนือท้องฟ้าย่านไหนก็จะส่งเครื่องบินออกไปโปรยน้ำแข็งแห้งหรือน้ำเย็นเจาะท้องฟ้าพาฝุ่นลอยทะลุออกนอกโลก
แพร่เชียงใหม่กาญจนบุรีศูนย์หัวหินเขาคุยกันทุกวัน
อยากให้ทุกคนได้รับอากาศสะอาด
ในพื้นที่เริ่มมีการเผาป่าบ้างเล็กน้อย
สภาพของอากาศ
ตอนนี้เข้ามาเรื่อยๆค่ะ
ฝุ่นมาทิศเหนือใต้ออกตกหรืออีสานรู้หมด
ทำทุกวันเนาะ
ใช่ครับทั้งวันครับทำมาตั้งแต่วันที่สองธันวาคมช่วยลดฝุ่นอ่ะให้มันต่ำกว่าค่ามาตรฐานได้ได้เยอะมากกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
พวกเขาอดเที่ยวปีใหม่แต่ต้องมานั่งเฝ้าหน้าจอรอดูฝุ่นกันทุกวัน
ปีนี้เรามีความเข้มข้นในการทำงานมากยิ่งขึ้นตั้งศูนย์ปฏิบัติการเพื่อระบายฝุ่นมากยิ่งขึ้น
ช่วงปีใหม่ไม่ได้ไปไหนเลย
ด้วยหน้าที่และภารกิจหลักของกรมอยู่แล้วครับเราทำงานทุกวัน
ไม่มีใครเห็นเรา
พวกเขามีใจและทำให้
ให้ทุกคน
สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าเขาอยู่โยงเฝ้าฝุ่นเพื่อพวกเรามีอากาศสะอาดไว้หายใจขอรับ
ขอให้กรมฝนหลวงจงเลยพี่น้องประชาชนจงมีความสุข
ฝนเอ๋ยฝนหลวงเราห่วงจากใจ ดุจน้ำพระทัยของในหลวง ทรงเห็นทุกยากของประชาชีทั่วทุกพื้นที่จบแดนสวงคือความห่วงห่วงจากองค์ราชัน
ข่าวดี๊ดีกับพี่คำรณเราไม่เห็นเขาทำงานแต่เขาทำงานกรมฝนหลวงและการบินเกษตรนะ <laughs> จะบอกให้ไปต่อกันอีกตอน ตอน เอ็ม โอ ยู เรื่องยางพารากับมาเลเซียเราได้อะไรบ้างนะ <laughs> จะบอกให้และนี่คืออีกหนึ่งก้าวที่สดใสของ
ยางพาราไทย
อย่าคืนอย่าคืนสวนยางคืนสวนยางเพราะน้องเป็นคนตาย อย่าคืน
และนี่คือความมุ่งมั่นตั้งใจของ
การยางแห่งประเทศไทยครับผม
รองผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทยเล่าให้ฟังว่าการที่รัฐบาลไทยโดยการยางแห่งประเทศไทยไปเซ็น เอ็ม โอ ยู กับมาเลเซียชาวสวนยางพาราของไทยจะได้ประโยชน์อะไร หนึ่ง
ในฐานะที่ประเทศไทยกับมาเลเซียก็อยู่ใกล้กันนะครับเราควรจะมีการแสวงหาความร่วมมืออะไรกันที่มันเป็นประโยชน์นะครับกับวงการยาง ก็นำมาสู่การทำ เอ็ม โอ ยู ผมนี่แหละครับเป็นตัวแทนของการยางแห่งประเทศไทย นะครับแล้วก็ทาง เอ็ม อาร์ บี นะครับ Malaysia Rubber Board
สอง
เราให้ความร่วมมือในเรื่องของงานวิจัยและพัฒนานวัตกรรมประเทศมาเลเซียการวิจัยต้นน้ำพันยางมาเลเซียมีความก้าวหน้ามากเรื่องของนวัตกรรม วันนี้ประเทศมาเลเซียเองเนี่ย ต้องยอมรับครับว่า เขาคือผู้ผลิตถุงมือยางธรรมชาติรายใหญ่ของโลกนะครับโดยภาคเอกชน
สาม
ประเทศไทยเป็นผู้ผลิตน้ำยางข้นรายใหญ่ส่งให้กับมาเลเซียวันนี้ climate change มาเลเซียก็เจอถึงเวลาแล้วไทยและมาเลเซียจะผลิตยางที่ยั่งยืนไม่ทำลายป่าไม้ไม่บุกรุกป่าอีกแล้วไม่มีแล้วและสำคัญเราสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้
ทั้งหมดทั้งมวลทำไปเพื่อ
พี่น้องชาวสวนยางของการยางแห่งประเทศไทย
สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าดอนอได้แน่อย่างนี้อย่างนี้ขอรับ ขอให้พี่น้องชาวสวนยางจง
เจริญ
มาน้องมาอ้ายจะพาไปเบิงอีสานเดี๋ยวนี้มีเงินมีงาน ยางพาราเบ่งบ้านอีสานบ้านเฮา ข่าวดีๆกับพี่คำรณยางพารายังเป็นอะไรที่ไม่มีตอนอวสานนะ <laughs> จะบอกให้ยางพาราเบ่งบ้านอีสานบ้านเฮา